สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 กันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่หาที่เทรดนะครับผมก็ OKX ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผมที่เป็น Cashback ด้วยนะครับก็สามารถไปสมัครกันได้นะครับผมโอเควันนี้นะครับผมเราก็มาเข้าสู่สั้นๆนะครับผมเราดู time frame 1 วันกันก่อนเนาะ time frame 1 วันเนี่ยช่วงที่ ก่อนหน้านี้นะครับผมมันก็จะมีการกระชอกนะครับผมกระชอกมากระชอกยังไงกระชอกอย่างนี้นะผมเข้าสู่ในแดน แนวต้านแบบ <laughs> มหาศาลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ ไปชนปุ๊บแล้วมันก็สลายแรงขายไปนิดหน่อยเนาะแต่ยังไม่ได้มีเยอะมากมายนะผมก็ราคาก็ตกนะครับผมก็ เตรียมตัวกันนั่นเองซึ่งมันก็จะเดี๋ยวน่าจะแบบ ดีกรีเนี่ย สังเกตดีกรีนะครับผม มันจะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำ high ใหม่ถูกไหม อ่ะการไม่ได้ทำ high ใหม่เรื่อยๆนะครับผมก็ส่งไม่ใช่สิเขาเรียกว่าไม่ได้ทำแบบ high ที่มัน ขึ้นมาแบบ องศาเดียวกันนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันก็ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นค่อยๆย้อยมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผมก็ปื๊ดไปใช่ป่ะแล้วมันก็ค่อยๆปุ๊บถ้าเกิดว่าไม่ทำไฮใหม่อย่างนี้นะครับผมแล้วมันก็จะมีโลใหม่ด้วยนิดหน่อยแล้วก็มันก็จะร่วงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของกราฟนะผมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปต่อเลยหรือเปล่านะมันก็จะมีสภาพนี้นะผมพอขึ้นเสร็จปุ๊บนะลงมานี่ปุ๊บแล้วมันพุ่งนี้ต่อก็มีนะครับผมก็ รอดูกันต่อไปนะครับ อันนี้มันจะสภาพคล้ายๆแบบเนี้ยสภาพคล้ายๆแบบเนี้ยเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยพอเสร็จปุ๊บ มีดีกรีลดลงเนี่ยไถไปพอไถลงเสร็จปุ๊บร่วงปุ๊บ test ค่อยๆขึ้นแล้วก็แรลลี่ขึ้นนะประมาณนี้นะครับผมส่วนทางด้าน1ชั่วโมงนะผมในวันนี้เราเล่นฝั่งไหนได้บ้างนะผมก็ดูท่าทางแล้วเนี่ยฝั่ง short น่าจะได้เปรียบเปล่าฝั่ง short น่าจะได้เปรียบเท่ากับถ้าเกิดว่ามันหลุดเส้นนี้ใช่ป่ะ short ได้นิดหน่อยเนาะ ลงมาถึงเส้นประมาณสัก36อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รอดูว่าถ้า36มันรับอยู่หรือยังไงนะครับผมแล้วมันจะเด้งกลับ เด้งกลับพอมันเด้งกลับเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเด้งกลับแล้วมายืนอยู่บนเส้น EMA 200เนี่ยตรงนี้นะผมก็ไม่ต่อ <laughs> ก็ยังเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะเพราะว่าทาง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันห่างเส้นจาก EMA 200เนี่ยมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผมก็ตอนนี้ EMA 200เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 30,000 ได้เนาะ30,000 31,000เนี่ยแถวนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวรับแนวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงตรงนี้นะครับผมซึ่ง RSI ตอนนี้เนี่ยมันโค้งลงใช่ไหมการที่มันโค้งลงเนี่ยมันก็บ่งบอกสะท้อนได้ว่ามันยังเป็นขาลงอยู่ในช่วงสั้นๆนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Bitcoin เนาะแล้วก็มี ETH ก็สภาพเดียวกันกับ Bitcoin ใช่ไหมเรามาดู dominant กันบ้างนะผม dominant เนี่ยทางฝั่งของ Bitcoin เนี่ยเองเนี่ยก็ยังจะบอกว่ายัง sideway ใช่ป่ะถ้า sideway อยู่เนี่ยสภาพเนี้ยก็คือว่าเสถียรภาพของราคา Bitcoin เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับผมส่วนทางด้านของ USDT ใช่ป่ะ USDT ก็คือ stable coin ตัวแทน stable coin นะผมทั้งโลกเลยเนี่ยตอนนี้มันใช้ USDT กันแทบจะหมดละก็บ่งบอกว่ามันลงมาแล้วมา sideway ก็แสดงว่ามันก็ยังจะเลือกทางกันอยู่นะครับผมก็มีการพักฐานพักอะไรพวกนี้เนาะอันนี้จะต้องลงไปข้างล่างนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นข้างบนเนี่ยแสดงว่าเงินเนี่ยจะออกจากตลาดนั่นเอง โอเคส่วนของทางด้านเจ้าตัว altcoin นะครับผม altcoin มีการพุ่งขึ้นแล้วก็มีการพักตัวเหมือนกับเจ้าตัวของหน้าตาของ Bitcoin นี่เลยนะครับผมแต่สภาพของ altcoin ที่เป็นmarket cap เนี่ยก็จะสภาพคล้ายๆกันก็คือถ้าเกิดว่า Bitcoin มันยัง sideway อย่างนี้อยู่นะครับผม altcoin ก็ยังจะสภาพที่จะแบบใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยอยู่ก็กระจุกตัวเป็นก้อนอย่างเงี้ย <laughs> ยังไม่ไปไหนก็แสดงว่ามันเลือกทางอยู่แต่ว่าทางเนี้ยRSI ก็ยังมีการพักตัวอยู่แสดงว่า มีการพักตัวของตลาดเลยนะครับผมในสภาพนี้คือแบบใครที่เล่น future ก็แบบเล่นลำบากนิดนึงนะฮะโอเคเรามาดูกาล่ากันบ้างนะผมกาล่าเองเนี่ยก็ ขวัญใจลูกรักเลยตอนนี้นะ <laughs> มีการพุ่งแรลลี่ขึ้นมาโอ้โห ราคามหาศาลเลยนะถ้าเกิดว่าถึง 0.03 เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหยังมีเฮเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านพอดีใช่ไหม เราดูแนวต้านนะครับผมแนวต้านเนี่ยจะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้เลยพอดี ถ้าเกิดว่ามันเลยแนวต้านขึ้นมานะครับผมก็จะทำให้ไอ้เจ้าตัวของEMA 200เนี่ยใน time frame 1เนี่ยมันงอขึ้นนะงอขึ้นแล้วมีการพักตัวอย่างเงี้ยโอ้โหสวยถือว่าสวยนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่ามันผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วใช่ป่ะมันก็จะแรลลี่ขึ้น ไปเจอกับหัวตรงนี้ ก็คือช่วงประมาณสัก 0.04 ถึง 0.05 ประมาณนี้นะครับผมก็ ราคาก็จะประมาณนี้ 0.03 0.04 0.05 ขึ้นไปตาม เลข0นะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคส่วน Solana Solana ก็ เอาคอยทั้งตลาดนะครับผมก็เราก็ไม่ดูแล้วกัน <laughs> เนาะ ส่วนเรื่องของ BNB นะผม CZ เขาลงจาก CEO เรียบร้อยนะผมตอนนี้สภาพของ Binance ก็ดูสั่นสะเทือนอยู่พอสมควรนะครับผมก็ดูดิเนี่ยเห็นป่ะชาวบ้านชาวช่องเขาขึ้นไปเสร็จปุ๊บพักไอ้นี่ขึ้นเสร็จลงเลยอันนี้ก็น่าสังเกตอยู่นะครับผมก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต /join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆขอได้กำไรรอบนี้ด้วยนะครับผม bull run แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืม OKX นะครับผมไปสมัครกันเยอะๆนะครับผม